สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับเราเองลาสลีปเอ้ยทุยลาล่าเลสลีปนะครับอันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox แบบ เอ่อ Voice Control คือ แบบนี้ไหวชิว อ๋อเออไงอ่ะ ไม่เราก็ดีเอ้ยกวาดเปล่าวะ อ่ะกวาดละ แต่ว่า แบบนี้ก็ไหวชิวก็แค่เราใช้ voice chat ก็คือเราต้องไปสมัคร voice chat ก่อนแล้วทำไมเดี๋ยว เหมือน Roblox กูจะค้าง หรือเปล่า แน่ใจแล้วดู ทุกคนต่างใช้ voice chat หมดเพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ voice chat มันจะไปไม่ได้หรือเปล่า เออ ก็คือเรามี voice chat แล้วอืม อ่ะกด play ดีกว่า ไหวชิวทุกคน เนี่ยดูเห็นคนข้างหน้าปะเดี๋ยวเราลองเปิดเสียงก่อน เนี่ยเห็นคนข้างหน้าปะนี่เขาใช้เสียงทุกคน อ่ะแต่ว่าเราก็ไปเปิด voice chat เขาบ้างดีกว่า นี่ทุกคนเราเปิด voice chat แล้วนี่เห็นปะพอเราพูดอ่ะมันจะเป็นแบบเราลุกขึ้นอืม ไป เราต้องเงียบๆนะทุกคนอ่ะถ้าเราไม่เงียบมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน เอ้ยมันไม่ขึ้นทุกคนเพราะว่าเกมมันไม่จับเสียงกูซึ่งเป็นเกมที่เหี้ยมาก เออเนี่ยทุกคนเออแบบ กระโดดแล้ว ไป ไป นี่ทุกคนเราก็เดินแล้วนะทุกคนนี่ก็คือ คือเกมนี้ก็ดีอย่างนึงก็คือเวลาที่ เราเปิดไว้แค่เนี่ยเพื่อนจะไม่ได้ยินเราอืมดี ไป เอ้ยไม่ไปคิดมากไปดิเอ้ยโดดดิโดดโดดเออ อ่ะทุกคนเราก็โดดนี่เรียบร้อยแล้ว โดดดิโดดเออทุกคนเราโดดเรียบร้อยแล้วก็ มันจะประมาณนี้นะคน ต่อไปเราก็แค่คือเกมนี้ง่ายๆทุกคนคือ จริงๆเราไม่ไม่ไม่ต้องพูดมากก็ได้คือแบบ ง่ายๆเดี๋ยวเราทำให้ดู ไปไปโอ้ยมึงไม่โดดอ่ะทีนี้มึงไม่โดดไอ้สัตว์มันยาอ่อน โดด โดดดิโดดดิ โดด ว้าว โดดโดด โดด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  โดด โดดอู้ กระโดดขึ้นมา โดดโดดโดด โดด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 ดิโดด กระโดดกระโดด โดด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  checkpoint แล้วทุกคนก็ เป็นแบบง่ายๆคือ เนี่ย คือมันง่ายๆแต่ว่าตอนที่เราไม่พูดเนี่ยแม่งจะชอบโดดนะทุกคนไม่รู้มันคืออะไรอ่ะแบบ กากเกิน เฮ้ยเอาเหี้ยเดี๋ยวไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้คืออ๋อปิดบ้านเทคนิคเรียบร้อยทุกคนคือจริงๆเรา เมื่อกี้เนี่ยเราไอ้นี่เฉยๆเราลื่นอืมคือเราแค่มีเหงื่อขึ้นเมาส์อ่ามามา กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดกระโดดกระโดดเฮ้ย อ๋อทุกคนเมื่อกี้เราเสียงเบาเกินทุกคน เอาไอ้สัตว์ เมื่อกี้เราเสียงเบาทุกคนเมื่อกี้เราเสียงเบาคือมันไม่มีอะไร เฮ้ยมันกระโดดเหี้ยอะไรขนาดนี้เหี้ยกูว่ากูก็เงียบแล้วนะ อ่ะทุกคนกลับมาละ ซึ่ง เหมือนเราก็จะได้ยินเสียงแบบคนอื่นด้วยเพราะฉะนั้นแต่เราไม่สนใจ เฮ้ยกระโดด แล้วก็กระโดดเหี้ยอะไรหมาเนี่ยเหี้ยกูว่ากูเงียบมันนั่งสัตว์ เหี้ยกูต้องปิดไมค์แล้วเนี่ยไอสัตว์แม่งไม่ควบคุม เออเออทุกคนเราอาจจะโกงแต่ว่า เราสัญญาว่าเราจะไม่โกงละเราจะเปิดไมค์ตลอดเวลา เฮ้ยเสียงมาจากไหนเนี่ยเหี้ยทำไมกูกระโดดลังหนาวไอ้สัตว์มันเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยเหี้ยปัญญาอ่อนโอ้ย ควายปัญญาอ่อนมึงจะมีเสียงเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยเย็ดแม่ มาจากไหนหมดเนี่ยไมค์กูดีขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยทุกคนเราขออนุญาตปิดไมค์นะทุกคนแม่ง เหี้ยเสียงเหี้ยอะไรไม่รู้เยอะแยะ สัตว์หัวร้อน เฮ้ยไม่หัวร้อนทุกคนไม่ไม่กี้นี้ไม่มีอะไร โอ้ยกูจะเป็นลมไอ้เหี้ย เป็นทุกคนไม่กี้หน้ามืดตามัวแม่งเป่าเยอะเกิน โดนโดนโดน โดนดิ โดน แม่มึงไอ้เหี้ยขามึงเล็กขนาดนั้นเหรอไอ้สัตว์ โดนโดน โดนดิ โดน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 โอ้ยโดนโดน เฮ้ยอะไรเสียงอะไรด้วยแบบเป็นเสียงผู้ชายเมื่อกี้ โดนอีสัตว์โอ้เป็นเหี้ยอะไรเหรอ โอ้ โอ้ย อ้าวเดี๋ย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 ววัดวัดวัดเดี๋ยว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  ไอ้เหี้ยเอ้ามึงรีบเมื่อกี้ไม่มีผู้คนอ่ะไอ้เหี้ยเอ้าทำไมทำไมแม่งทีทีงี้มีคนเห็นอ่ะทีงี้แม่งมีคนได้ยินไอ้สัตว์ โอ้ย โอ้ยโอ้ย มึงจะกระโดดเหี้ยแล้วหนาเนี่ยอีสัตว์ ตายดิ โอ้ เอาจะกระโดดแล้วเหรอวะเหี้ยกูก็นึกว่ากูอยู่แล้ว แกก็เหมือนไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ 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 เอ้าทีนี้ไม่โดดโอ้โห โอ้ทีนี้ไม่โดดพอกูเงียบนะไอ้เหี้ยแม่งโดดใหญ่เลยอีดอก โอ้ โอ้ เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยไอ้ โอ้ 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 โอ้โอ้ผ่านแล้วทีเหี้ยเด็กเว้นสัตว์เงี้ยออนเหี้ย checkpoint แล้วทุกคน โอ้กูโคตรเก่งไอ้เหี้ยง่ายชิบหายเลยสัตว์ โอ้ยไป กระโดด กระโดดเอาโดดดิ กระโดดดิโอ้เอาโดดดิโดดดิโดด กูบอกมึงโดด อะไรอะไปไหนต่อ อ่าทุกคนเป็นไง อืมอะไรไม่รู้ กระโดดกระโดดกระโดด โดดโดดโดด โดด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 โอ้ย คำถามใครที่ชอบนี้นะคะทุกคนก็กูว่ากูไปแล้วเหี้ยพอเลยเกมแบบเนี้ยไอสัตว์